คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
พี่สีซีเจไม่บอก
อ่าช่างเอ็กซ์ซ่อมรถให้ผมหน่อยครับช่างเอ็กซ์
และ
เออเมื่อกี้ผมพอดีผมเจอลูกแมวขวางทางอ่ะพอเจอลูกแมวปุ๊บผมหลบเลยผมรีบหลบปุ๊บ มันก็เลยไปชนกับเอ่อก้อนหินนิดหน่อย
อืม
ใครจะตายวะ ไม่น่าจะมีใครตายหรอกมั้งผมว่า คิดไปเองลุกอ่ะ
นี่จะไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวผมไป
ก่อน
ว่าจะไปอู่ช่างเอ็กซ์นี่แหละเอารถไปดูให้เขาหน่อย
โอเค
อ้าวจัดขบวนเอารถเฮล่านำคันแรกเลยป้ายแดงด้วยเดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะเฮล่าเดี๋ยวเก็บสีให้หมดเลย
ดี โอเค
ขอบคุณครับ
ปะ
ท่านป้าขับฮอไปใช่ไหม
ทักทายเหรอ ฉันไม่ได้ขับมีคนขับให้
สนามด้วยเหรอคะ
อ๋อโอเค
อ่าเดี๋ยวให้ดรลิวขับให้ไปพวกเรา
ไอ้ตีฝากขับด้วยนะ
แมคคาเรนนำเลยคันหน้า <coughs> ป้ายแดงด้วย
นู่นดร
อย่าทำสีชมพูอ่อนให้นะ พร้อม
สักสองเสาไหมชาวลิต
ฮะ โอ้ยอย่าแข่งกับผมเลยเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยววันนี้เด็กๆแข่งกันเดี๋ยวผมเอาช่างตีไปให้
สักสองเสาไหม โอ้ยพอ
เดี๋ยวให้ช่างตีไปแข่งด้วย
รอท่านเขาไปก่อนไหม
เออ เดี๋ยวก่อนเฮล่าเขาจะขับคนเดียวคันนั้นเหรอ
เอาสรุปเอาคันนั้น <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยเฮล่า ชิบหายแล้วจะลงไงวะเนี่ย อ่ะดูนี่มันจะลงยังไงอ่ะ
อ่ะมา
อ่ะดูนี่มันจะลงยังไง
กูลงรถก่อนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจว่าเฮล่าจะตายนี่กูคุ้มกันแทบตายมันจะมาตายอย่างเงี้ยเฮล่า หนึ่งพันดาวเววิสิต
อ้าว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 
โอ้ย โอ้ยเฮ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 ล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮล่าเฮล่า ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย เฮล่าลงมาลงมาลงมาไอ้เหี้ยคุ้มกันสตอย เฮล่า เป็นไรเปล่า
โอ
โอ้
้
อ๋อเดี๋ยวริวอุ้มไว้ ไม่ต้องพากลับฐานแล้วแล้วเร็วพาไปหาหมอ พาไปหาหมอ
อ่ะมู่หลานดูอาการชั่วคราวก่อนแล้วกันนะ
ปวดหัว
ไป
กูละปวดหัวเหลือเกิน
พวกเรา เคลื่อนพลไปไปอู่
ไป
เฮ้ย โอ้ย สงสาร ไปเลยครับช่างนำเลย
ไปเลยกลับไปอู
แต่คันของเขาสวยนะผมชอบป้ายแดงด้วยคุณ รู้แล้วใครตาย เอาอ๋ออ้อมอ้อมอ้อมเนี่ยรักษาตัวลูกค้าแล้วเป็นช่าง เอาเฮ้ยช่างช้าๆดิเฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ตาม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 ดูช่างด้วยช่างโดนยิงตาม ไปไหนวะ ดูแลช่างด้วย ไหนวะ เอ่อ เป้าหมายมีแค่ คนโจมตีมีแค่คนเดียวอ่ะ
คนเดียวเหรอ
คนเดียวไปดูช่างก่อน เจ้าเอ็กซ์ดูช่างก่อน
พวกไหนอะ
มาคนเดียวเลยไม่รู้เป็นใครใส่ชุดสีดำ สวัสดีคุณพี่โอ๊คครับเดี๋ยวดูช่างก่อนนะ หาต่อนะหาให้ทั่ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ชิบหายละตายเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ย เอ่อคุณก๊อตเช็คหน่อย โอ้ไม่มีตัวเลขขึ้นด้วยอะ
เขาตายแล้ว
คุณหัวเขียวไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ช่างเอ็กซ์
ไงดี
คุณก๊อตใช่คนเดียวกับที่คุณเจอที่ตรงบริเวณที่เราตอนแรกหรือเปล่า
ผมเห็นเขาไม่ชัดอะแต่ถ้าเกิดให้ผมเดาผมว่าอาจจะเป็นคนเดียวกัน
ช่างช่างช่างเอกตายแล้วอ่ะ
เดี๋ยวช่างเอกยังไม่ตาย
ฮะยัง
หมายถึงว่าช่างของช่างเอกตาย
ไป
เออ
รีบไปก่อนดีกว่า
โอเคงั้นผมจัดการฝ่ายจัดการเรื่องศพด้วยเดี๋ยว
โอเค
ใครมีส่วนเกี่ยวข้องไปสอนอผมเลยไปแจ้งความ คุณเมย์ขึ้นรถมากับผมครับคุณเมย์ คุณเมย์ไป
ได้ค่ะ
ไปสอนอเลยด่วนเช็คด้วยว่าผบอยู่หรือเปล่า เป้าหมายตั้งใจจะฆ่าใครอะคุณโค้ด
ที่ผมเห็นนะคือมันลงมันเล็งรถของเฮล่าไว้อะอาจจะเป็นเฮล่าก็ได้
โอเคไปสอนอก่อน
ได้
คุณเมย์ปักสอนอให้ผมเลยครับตอนนี้
ได้ค่ะปักให้แล้วค่ะ
ช่างเอ็กซ์เสียใจด้วยครับเดี๋ยวไงผมไปรีบไปจากสอนอก่อนนะ
โอเคไปก่อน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 
ไป คุณเมย์
แป๊บหนึ่งนะคะค่าค่ากดผิด <chuckles>
ได้ได้ได้ คือเขาอ่ะ เหมือนว่ามันตั้งใจยิงรถเฮล่า แสดงว่ามันมีเป้าหมายเอ้าผิดทาง
อุ้ยอุ้ย คือเขาต้องเล็งเป้าหมายไว้ที่ท่านเฮล่าแน่นอนถ้าเขาจะเล็งจุดมาที่ท่านเฮล่า
โอเค
ก็ต้องบอกให้ท่านเฮล่าระวังตัวไว้น่ะ
งั้นเดี๋ยวผมฝากโทรตอนนี้เลยคุณคุณเมย์โทรหาเฮล่าเลยบอกว่าระวังตัวไว้
ได้ค่ะนะคะโทรให้
ขอบคุณดาวครับ ว่ามันแปลกแล้ว แปลกมาก
แล้วเขาก็รู้จุดของท่านเฮล่าตลอดน่าน่าจะค่อนข้างชำนาญอยู่มือปืน
เฮล่า ปกติเฮล่าจะไม่ทิ้งเป้าทิ้งอะไรนะแสดงว่าปกติเฮล่าไม่ใช่เป้าหมายของการโจมตีของใครอ่ะ คือต่อให้นางเป็นอย่างนี้แต่นางแค่รวยเฉยๆนางไม่ได้ทำอะไรผิด
ใช่ค่ะ ถึงจะปากคอพูดจาไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แต่ว่า ท่านเฮล่าไม่เคยทำร้ายใครน่ะไม่เคยแบบ สั่งเก็บฆ่าใครน่ะ
คือเฮล่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรกับพวกคดีแปลกๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ท่านเฮล่าแค่รวยน่ะ
มองไม่เห็นรถเลย
ผบครับ
ห้องไอโซลิส
อ่าขอแจ้งความด่วนครับ
อ่ะเข้ามาดิ
มีคนตาย ผบคุยกันในห้องผบดีกว่า
ใครตาย
ข้ารออยู่ข้างนอกนะคะ
ได้ครับคุณโก๊ตจอร์เจียมาด้วย
เอ่อคุณช่วยตามคุณโค้ดกับคุณจอร์เจียมาด้วยนะครับ
ผบ อ่าผมขอแจ้งความนิดนึงเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดอยู่ในระหว่างการคุ้มกันของพวกผมอะ
โค้ด
แล้วใครใครตาย
เอ่อเป็นช่าง เขาชื่อเอ่อชื่อชื่อช่างบาสอะเขาเป็นช่างของอู่มิดไนท์ ถูกยิงที่สนามบินบริเวณด้านหน้า มีมือปืนมาแค่คนเดียวสังหารตายคาที่ตายคารถเลย
แล้วเราพอจะจำหน้าคนที่มันยิงได้ไหม
ฮัลโหล ชวลิตอยู่ไหน
อยู่ในห้องผบครับคุณก๊อต
โอ้โห แล้วผบล็อกประตูด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาเอาหยิบกุญแจก่อน
ใครล็อกประตูอะเลน
อยู่ห้องนี้ครับไม่ได้ไม่ได้ล็อกนะผบ
ห้องนี้ ไม่ได้ล็อกคุณก๊อตเข้ามาเลย
อ่ะ อ้าวห้องนี้เหรอโอเคนึกว่าห้องข้างล่าง
ไม่ได้ล็อกนะ
เอ่อ ลักษณะเป็นยังไงคุณโก๊ตอธิบายหน่อย
คือผมไม่เห็นหน้าตาเขาแน่ชัดอะ แต่ที่แน่ๆคือ เขาสวมชุดดำตลอดเวลาแล้วก็ตัวอาวุธที่เขาใช้เนี่ย ผมเห็นว่าเขาใช้อาวุธหลากหลายมากเลย แต่ที่เขาใช้เป็นหลักๆคือ sniper
sniper เหรอ คนที่ใช้ sniper ใน ในเมืองนี้มันจะมีไม่แค่มีไม่กี่คนเองนะ
หรือเขาไม่ใช่คนในเมือง
ผบพอมีข้อมูลไหม
พาไปห้องข้อมูลดีกว่าผมว่า
เออ งั้น
คนนี้ปกติเวลาเราเจออะผบเข้าใจไหมเวลาเราเจอเหตุการณ์แบบนี้มันจะมาคนเดียวเอ้ยมันจะมาหลายคนมาเป็นทีมเวลาทีมสังหารแต่คนนี้มาคนเดียวทั้งที่มันรู้ว่าพวกเรามาเป็นสิบ
แต่จากที่บอกมาเนี่ย ผมว่าไอ้คนนี้มันไม่น่าจะมีชีวิตอยู่แล้วนะงั้นเดี๋ยวทุกคนตามผบลงมาข้างล่าง
โอเค
ได้
อาจจะเรียนจะเรียนอยู่ข้างบนก่อนนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวคนห้องประวัติเลย ผมว่าคน
เดี๋ยวผม
มือปืนคนนี้ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวผมเอากุญแจไปเก็บก่อนนะ
มิวโอเคไหม
อือฮึ
เช็คเฮล่าหรือยังเลยเฮล่าปลอดภัยหรือเปล่า บอกเลยครับว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์
เออ ปลอดภัยดูแล้ว
สุดๆมากๆ ครับผบ
พอดีผบเพิ่งดูเอกสารในคนนี้เหมือนกันน่าจะเป็นคนเดียวกัน ทุกคนนั่งอยู่อย่างนี้เลย
เอ่อมันจะเป็นใครได้อะผมว่าฝีมือระดับนี้มาคนเดียวทำงานคนเดียวลงมือคนเดียวไม่ธรรมดาหรอก
สวัสดีครับ
ที่ผบค้นเนี่ยแล้วมันมีเหตุการณ์คล้ายๆกันที่เกิดขึ้นเนี่ยผบว่าโก๊สกับจอร์เจียก็น่าจะรู้จักคนคนนี้นะ
ผบหมายความว่าไง
เรารู้จักหัวหน้า จี พี เอส คนแรกไหม
ว่าไงนะ
ฮะ
ฮะ
นี่ผบจะหมายถึงมันเหรอคะ
ผบ ผบผบพูดว่าอะไรนะ
ฮะ
หัวหน้า จี พี เอส คนแรก
คุณจะสื่อว่าเป็นมันเหรอผบ
เอ้า เอ้าคุณโก๊ตคุณไม่ได้เป็นหัวหน้า จี พี เอส ตั้งแต่เริ่มต้นเหรอ
เอ้านี่ไม่ได้บอกกันเหรอ
คุณปิดบังอะไรผมไว้คุณบอกคุณเป็นหัวหน้า จี พี เอส แล้ว คืออะไรอ่ะ
เรื่องมันนานแล้วนะ
ไอคน ไอคนเนี้ย มันชื่อว่าอนุบิส
อนูบิส
งั้นงั้นภารกิจนี้ฉันขอไม่ทำค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นจอร์เจีย
จอร์เจีย จอร์เจียจอ
มีไปตามมาดูจอร์เจียดิ
โค้ดมีเรื่องอะไรที่ยังไม่ได้บอกชวลิตอีก
จอร์เจีย
โอเคเดี๋ยวผมจะบอกคุณเลยแล้วกันนะ
อนูบิสคือใคร
มันคือเรื่องจริงใช่ไหมผบ ถ้าเกิดข้อมูลทั้งหมดที่ผบบอก
เนี่ยแหละ
สวัสดีค่ะ
ผบคนประวัติมันมาดูเหมือนกันเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ ที่โดนเหมือนกันเลย
อืมโอเค
เขาคือใครคุณกดเล่าให้ละเอียดเลย
คือเขาเป็นหัวหน้า จี พี เอส คนแรก ก่อนที่ผมจะเข้าไป หลังจากที่ผมทำงานกับเขาได้สักพักหนึ่ง
ครับ
เขาจะเป็นพวกแบบ ทำงานเกินหน้าที่น่ะ
เกินหน้าที่
ใช่ อย่าง ถ้าเกิดเป้าหมายของคุณมีการสั่งให้ไปฆ่าผู้ชายคนหนึ่ง ปกติคุณก็จะฆ่าเขาอย่างเดียวใช่ไหม
อ่า ใช่
แต่เขาคนเนี้ย จะฆ่าล้างโคตรเลย
อนูบิสเนี่ยนะ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงคนบริสุทธิ์ ใครก็ตามที่อยู่ในเหตุการณ์ เขาจะฆ่าทิ้งหมด
คือเขาเป็นหัวหน้าคุณมาก่อนและเขาก็เป็นคนที่นำทีม จี พี เอส ไปทำภารกิจแต่เขาเนี่ยมีลักษณะของการบ้าเสพติดการฆ่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แล้วแล้วคุณจัดการเขายังไงอะ
ผม บอกทุกคน หาคนที่จะสมัครใจ ในการโค่นล้มเขา ตอนนั้นพวกผมหาแนวร่วมได้ประมาณสิบกว่าคน นั่นก็คือเกือบทั้งหมดของ จี พี เอส แล้วล่ะ ในการเก็บเขา
คือ จี พี เอส ทุกคนลุมอนูบิสเหรอ
ใช่ เราเสียคนไปสาม ถึงจะฆ่าเขาได้ แต่ละคนที่เสียไปนั้นเป็นมือพระกาฬทุกคน
โอ้ อ้าว
แล้วถ้าที่ผมจำได้
แล้ว
คือผมฝังมันเองกับมือ
คุณฆ่ามันไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ ผมเลยไม่อยากจะเชื่อไง
อ้าว
ตามที่ข้อมูลที่ผบบอกมา
แล้วทำไมจอร์เจียถึงมีอาการแบบนั้นน่ะพอได้ยินชื่ออนูบิสถึงกับวิ่งออกจากห้อง เขาไม่เคยกลัวใครนะจอร์เจีย
สามีเขาถูกอนุบิสฆ่าน่ะ
สามีจอร์เจีย คือ ถูกอนูบิสฆ่าเหรอ
ใช่ ที่จอร์เจียมีอาการแบบนั้นก็คงไม่แปลกหรอกนะ
เดี๋ยวก่อนนะผบชื่อนี้คุ้นๆน่ะ
งั้น
ฉายามือปืน ที่เก่งที่สุดในโลกคือคนนี้เหรออนูบิสเหรอ
ใช่
ใช่คนเนี้ยแหละ
ใช่
แต่ถ้ามันยังไม่ตายจริงๆเนี่ย ทุกคนต้องระวังตัวให้มากๆนะ เพราะว่ามันจ้องที่จะเล่นงานเราตลอด เราไม่มีทางรู้เลยว่าเรามันจะเล่นงานเราตอนไหน
ชวลิต ผมขอกำลังเพิ่มด่วนเลยนะ ผมไม่อยากให้ใครต้องตายอีกแล้ว
โอเค งั้นผบผมฝากเรื่องนี้ด้วยครับในในเมื่ออนูบิสโผล่มาในเมืองตอนนี้ผมว่าไม่ปกติแล้วแน่ๆ
ผบต้องเตรียมกำลังของผบด้วยเหมือนกัน
โอเคคุณโก้เดี๋ยวผมขอตามหาจอร์เจียก่อน
ยังไงระวังตัวด้วย
โอเค
แล้วจอเจอยู่นี่
จอร์เจียมาคุยกับชวลิตข้างนอกจอร์เจียมานี่
ค่ะ
มา
แต่ฉันไม่ทำนะชวลิต
จอร์เจียฟังก่อนมีสติ ชวลิตรู้แล้วมันเป็นใคร
คุณเชา
แต่ฉัน
ทุกคน
มาแล้วครับ
ยังไม่อยากตายนะชวลิต
ลุก
ครับ
ค่ะ
ทำไมไม่เตือนล่ะว่าคนที่มาคืออนูบิสอะ
ผมผม
บอกได้แค่คนตายคนตายใครก็ตายได้แต่นี่มันอนูบิสทำไมไม่บอกว่าคือมัน
ผม ผมขอโทษชวลิต
และที่ผมรู้มา หนึ่งใน codename ของสภาสูงคืออนูบิส
ผมผมไม่รู้มันยังมีชีวิตอยู่อะชวลิต
ทำไมคุณไม่เคยบอกผมว่าอนูบิสยังมีชีวิตอยู่คุณจะบอกคุณไม่รู้ไม่ได้คุณเป็นสภาสูง
ผมคิดว่ามันตายไปแล้วอะชวลิต
จอร์เจียมานี่ ทุกคนจัดกำลังรอด้านนอก อาหลิวฝากตึงกำลังด้วย
ได้
จอร์เจียมานี่
ค่ะ
ไปทุกคนจัดรถให้เรียบร้อยครับไป
ประวัติที่เขาบอกว่าคุณ กลัวอนูบิสเพราะว่าอนูบิสเนี่ย เป็นคนฆ่าสามีของคุณจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันฉันยังไม่อยากตายตามสามีเก่าฉันไปนะ
คือสามีเก่าคุณก็อยู่ใน จี พี เอส แล้วเขาก็ตายในการปฏิบัติการที่ปราบอนูบิสถูกไหม
ค่ะ มันโหดมากเลยนะชวลิต
จอร์เจียฟังนะ ถ้าเกิดเราไม่ฆ่า เราไม่สู้เราไม่ป้องกันเราก็ต้องตายมันมาถึงนี่แล้ว
ขนาดพวกฉันสิบกว่าคน ฆ่ามันกับมือมันยังฟื้นกลับคืนมาเลยนะชวลิต
แต่นี่ชวลิตไง เรามีมือดีเรามีคุณโก๊ต เรามีคนอื่นๆที่อาจจะสามารถทำแทนแทน จี พี เอส ได้จอร์เจียฟังชวลิตหยุดกลัว จอร์เจียไม่เคยกลัวอะไรจำไว้ไม่ต้องกลัว
โอเคค่ะ
ไป
ชวลิต
ว่าไง
ผมว่าคุณใจเย็นก่อนดีกว่าไหมชวลิต
เจ็ดสิบครับ
เราวางแผนดีๆก่อนไอเนี่ยมันร้ายมากชวลิต
ผมผมผมมีแผนอยู่แล้วผมผมไม่ได้มีแผนหรอกแต่ว่าผมไม่ประมาทอยู่แล้ว ตอนนี้ เดี๋ยว ผมขอเอ่อ เอ่อ โอเคผมคุยตำรวจแป๊บนึง
อะไรผมเอารถมาคืนแล้วนะครับ
ผบครับ คุณตำรวจครับคุณเบลล่าอยู่ไหม
อ่ะ ว่าชาวลิต เบลล่ายังไม่อยู่เบลล่าออกพื้นที่ไปตรวจอยู่
โอเคไม่เป็นไร
อ่าเดี๋ยวอย่างอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผบให้เบลล่าเนี่ยไปดูแลชาวลิตแล้วกัน
ได้ครับแต่ผมขอผมก็จะไปสภานะ
โอเค
ทุกคน เดินทางไปสภาก่อนตอนนี้ แล้วก็จัดกำลังส่วนหนึ่งคุ้มกันเฮล่าเราจะไปหาบังที่สภา
โอเคได้
ทราบ
ทุกคนเจอสภา
นำเลย
ปะ
โอเคไปสภาก่อน ผมว่ามันอันตรายคือถ้าถึงขั้นคุณโกสลุกแล้วก็เป็นคนที่ฆ่าสามีจอร์เจียได้ผมว่าไม่ธรรมดาแน่ๆ
นี่
ได้ค่ะค่ะ
เดี๋ยวผมมีงานพี่โปยะทำ ดังนั้นถ้าเกิดเราอยู่นิ่งๆอ่ะไม่ได้ละ
เพื่อนใช่ไหม
ใช่ใช่คอยรัด
ผมว่าผมต้องให้คนคนหนึ่งทำงานให้แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าอนุบิดมาจริง เป็นหนึ่งในสภาสูงเราเสี่ยงไม่ได้ครับ เอาตรงนะทุกคนผมไม่อยากตาย ผมกำลังจะแต่งงานอ่ะผมกำลังจะมีครอบครัว
โอ๊ยโอ๊ย
เออโอ้โอ้ย
เมล พี่โบยะอยู่ไหน
บอยย้ายเขาแยกตัวไปอ่ะพี่พยายามบอก
ตามตามพี่โบยะให้หน่อยมานี่ก่อน มีใครมีเบอร์โทรพี่โบยะบ้างโทรให้หน่อย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวบอกอาหลิวให้ อาหลิวอาหลิว เรียกเขาบอกให้มาก่อนอย่าเพิ่งไป
ทันไหมครับทันครับ อาหลิว
ว่าไง
ผมต้องการพี่โบยะด่วนตอนนี้
อ่าพี่ปยาครับ
ทุกคนฟังนะ งานนี้เราจะไม่ลงไปฆ่าอนูบิสเอง มันอันตรายเกินกว่า
อือฮะ
เอามารวมตรงนี้มารวมใกล้ๆชวลิตมารวมกันก่อน มาใกล้ๆตรงนี้เลย ฟังชวลิตนะ ศัตรู ที่เราเผชิญอยู่ มันชื่อว่า กองแก๊งออกไปก่อนครับ พี่โบยะมานี่ด่วนเลยครับ
ครับคุณหนู
กองแก๊งออกไปก่อนครับ ศัตรูที่เราเผชิญอยู่ มันมีชื่อว่าอนูบิส เป็นหัวหน้ากลุ่ม จี พี เอส เก่า ฉายาของมันคือมือปืนที่เก่งที่สุดในโลก มันสามารถสังหารศัตรูได้ตามที่มันต้องการ ที่สำคัญใช้อาวุธได้ทุกประเภท ไม่มีข้อเสียแม้แต่นิดเดียว
โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย
ทุกคนเดินเข้าไปดูบังในสภาก่อนพี่โบยะอยู่กับผมก่อน
ครับคุณหนู
โอเค
พี่โบยะ
ครับผม
อาหลิว ผมเช็คมาแล้วนะว่าในวงการของซุ้มมือปืนเนี่ยมีแค่คนเดียวมีแค่กลุ่มเดียวที่กล้ารับงานนี้ กลุ่มเดียวที่กล้าที่จะฆ่าอนุบิสได้ พี่ไปหาคนกลุ่มนั้น กลุ่มนั้นผมขอใบ้แล้วกันนะ อืมกลุ่มที่เลวที่สุดในเมืองเราอะ ไปหาคนกลุ่มนั้นให้มาทำงานนี้ แล้วเดี๋ยวผมตามไป
ได้เลยครับ
ไปดิวมันไว้เลยโอเคครับ คุณแม่
คะชวลิต
ยินเหม่ออะไรครับผมไป
ก็กำลังรอชวลิตนะคะ
ไปส่งบังกันไปบังเขาคงมาเก็บของที่สภาแหละ สวัสดีครับทักทาย เจ็ดพันห้าร้อย คนครับ
นี่คือบังออกแล้วใช่ไหมครับ
สวัสดีครับสมานน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บัง
อ้าวชวลิต
มาเก็บของเหรอ
ทำไมถึงเป็นแผลอะ
บังอย่างไหนก่อนก่อนก่อนที่บังจะหมดอำนาจและบังพาผมเดินดูสภาหน่อยได้ไหม
ได้
ไป ผมอยากจะรู้เรื่องระบบข้างในภายในอ่ะอ่าอาหลิว อาหลิวมิวมาช่วยทำแผนที่หน่อยกระโหลกเงินช่วยทำแผนที่นิดนึง
พวกเราขนของให้หมดอย่าให้เหลือไว้นะ
ครับผม
เอ่อบังพาผมทัวร์หน่อยแล้วกันเพราะว่า
ใช่
เพราะว่าผมผมผมอาจจะต้องแบบอนาคตได้มีภารกิจที่ต้องมาทำตรงเนี้ยดังนั้นก็ให้บังพาชมหน่อย
แรกเลยนะห้องที่ทำงานที่บังทำประจำนะ
ไปมุหลานช่วยจดด้วยเราทำแผนที่สภาหน่อย ครับบัง
นี่คือห้องที่บังจะชอบอยู่ตรงนี้ แต่จริงๆมันมีอีกห้องนึงแหละห้องทำงานแต่ว่ามันอยู่ชั้นบนไงบังที่เกียจเดินนี่นี่แหละเหมาะที่สุด
บังก็พาพาดูหน่อยพาพาดูพาดูหน่อยนิดนึงผมต้องทำแผนที่อ่ะอ่ะเดี๋ยวใครขนของเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปขวางทางเขา ไป
ทางนี้เลย
ซีเจ
ครับ
ติดสัญญาณต่างๆให้ทั่วสภาด้วยต่อให้บังออกแล้วเราก็จะติดสัญญาณด้วย
ได้ครับเดี๋ยวซีเจจัดการให้ครับ
ทำมาเลย
อันนี้
อันนี้ก็ใช่เป็นห้องที่ให้เลขาอยู่ที่นี่
ห้องรับรองชั่วคราวใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
ห้องนี้นะจดเลยนะมุหลาน
บังจะไม่บอกใครใช่ไหมว่าผมทำอะไรอะ
ไม่บอกไม่บอก
Running Boy ทยอยติด จี พี เอส ตามใต้เก้าอี้ตามใต้โต๊ะนะ
โอเคฮะ
เอาไป
โอเค
เฮ้ยขนไปให้หมดเลยเร็ว
เดี๋ยว
เฮ้ยเช็คของกันเนี่ย มันเอาของไปเกินหรือเปล่าวะเฮ้ยเด็กๆไปเช็คของดูตามห้องเนี่ยว่าของไปเกินเปล่าไปเช็คเลย
เฮ้ย
อย่าอมของหลวงไปนะเฮ้ย
ได้
อะไร อะไร
ไอ้เก้าอี้โซฟงโซฟาออกไปหมดเลยนะเว้ยพวกเนี้ย
เดี๋ยว
เกะกะ
คุณเป็นนายกเหรอคุณเป็นประธานาธิบดีเหรอ
อ้าว ผมก็มีสิทธิ์แล้วตอนนี้แล้วมีใครคุมอ่ะ
โอ้ป๊าป๊าห้องนี้สวยอะผมขอห้องนี้เป็นห้องทำงานผมนะ
จัดไปจัดไปลูกจัดไปลูกเอาไปเลยลูก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ขาว
ว่าไง
มึงเรียกโพไซดอนว่าพ่อเหรอ
อ่ะเขาให้กูได้มากกว่าเนี่ย
พ่อมึงอะนอนอยู่ที่รังโดนมีดมึงแทงอยู่เนี่ยมึงเรียกคนอื่นว่าพ่อมึงไม่โคตรเลวเลยนะฉานเลย
กูไม่ใช่เป็นคนแทง
เหรอ
ใช่ มึงหรือเปล่าที่เป็นคนแทง
โพไซดอนจำไว้นะสักวันหนึ่งไอ้ขาวก็ต้องแทงคุณเหมือนที่มันแทงพ่อมันนั่นแหละ
เอ้ย
พูดอะไรระวังปากไว้ด้วยมึงอะ
ว่าไงแล้วนี่บอย
ผมไม่ไหวละเดี๋ยวผมมาแล้วพี่
คนแทงเองเป็นคนพูดเอง
จัดการตามที่เราอยากทำเลยเอาแม่งหนัก
ฐานกูได้ไงเมื่อวานนะฮะ มึงไปอยู่ที่ฐานกูได้ไงเมื่อวานนะ
กูก็เป็นหลานเสือจักร ที่สำคัญนะกูมั่นใจเลยนะไอ้ขาว กูจริงใจกับเสือจักรมากกว่าลูกอย่างมึงอีก
อ๋อเหรออ๋อเหรอใช่เอาเปล่า
กูว่า เจ เอ็ม พี เค มันเลวนะมึงแม่งโคตรเลวเลย
อ๋อใช่เอาเปล่า
เฮ้ยถือว่าเป็นคำชมที่ดีนะเว้ยเออต้อนรับสถานที่ทำงานใหม่เออดีเว้ย
เออที่ทำงานใหม่สวยจังเลย
บางไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อน
ยิ่งหนาวนะโพไซดอน
คุณยังไม่ได้รับการแต่งตั้งคุณจะมาทำอะไร
อ้าว ไม่ได้รับการแต่งตั้งแต่ผมก็อยากจะดูแลที่นี่ผมก็มีสิทธิ์อ่ะ ทำไมผมจะไม่มีสิทธิ์ฮะ
ตายยากเหรอฟาโร
แน่นอนอยู่แล้ว
คิดว่าตายยากเหรอ
แต่ยังไม่รู้จักฟาโรดีพอ
ไอ้ขาว มึงจำประโยคกูไว้นะ มึงจำประโยคกูไว้ในหัวเลยนะ มึงเลือกข้างผิดแล้ว มึงเลือกข้างผิด มึงเจอกูแน่
เดี๋ยวก็ได้รู้กัน
ไอ้วิวแชร์เรา
รถเข็นกูหน่อยปะล่ะ
พวกเราไป
ขอมีความสุขนะโพไซดอน
มีความสุขให้มากนะบนบัลลังก์อ่ะ
เอ้ยเช็คของเลยตามพ่อมันหยิบอะไรใส่กระเป๋าไปวะวะ
ไปดูดิไปดู
เขาอย่ามาเดินชนละ
บัง
ชวลิตทางนี้
งั้นห้องหลักๆก็คือตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ที่เราทำงานกัน
แล้วนี่บอยไปทำอะไรมา รู้อย่างพ่อพ่อมีลูกใหม่แล้ว
เดี๋ยวผมจะทำให้พี่ดูพี่รออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะพี่เชา
ไปพี่ถ่วงให้
เราขนของหมดแล้วใช่ไหม
ครบแล้วครับบาง
ครับผม
ทุกคนครับหลังจากนี้ไปบางมุหลาด จะกลับมาเป็นบางมุหลาดสมันน้อยเหมือนเดิมแล้วไม่ต้องมีตำนงตำแหน่งอะไรแล้วนะฮะ
เข้าไปทำอะไรข้างใน
กลับมาใช้ชีวิตให้มีความสุขกันนะผมฝากบังด้วย
เข้าไปทำอะไรครับ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยรถกู
ไอ้ได้แล้ววะ
เอาไปดิไปดิรออะไรไปดิ
อยู่
ไอ้ลันนี่วันฝีมือมึงเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
ระเบิดรถใครเนี่ยรถไอ้ขาวนี่
ใช่แล้ว
เอาไปแล้วรออะไรล่ะ ไปมาไประเบิดรถมาให้หมดเลยไปไปไประเบิดรถมาแล้วหนีเลย
ผมเร็วไหมพี่
เอาเหี้ยขึ้นผิดคัน คุณเมย์มาเร็ว เร็วมันมันมันโกรธแล้วเร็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 ว
ได้ค่ะได้ค่ะ
คุณเมย์รีบขึ้นเร็วขึ้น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 คุณเมย์ขึ้นสิคุณเมย์เร็วเร็วมันมาแล้ว
ขึ้นไม่ได้ค่ะไม่ค่ะขึ้นไม่ได้
เอา ไปอะไรล่ะ
เอา เดี๋ยวรีบขึ้นมา